พร้อมกับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางนะคะก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแห่งนี้แล้วนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรณโต๊ะหมู่ประดิษฐานเครื่องสักการะค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยข้าราชการที่ได้มาชุมนุมพร้อมกันณที่แห่งนี้ มีจิตปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายราชสักการะ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายความจงรักภักดี และขอตั้งปณิธานด้วยความตั้งใจมั่นสืบไป
ค่ะ บัดนี้นะคะเสร็จสิ้นพิธีการแล้วนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะบันทึกภาพร่วมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการ
อ่า
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นอย่างสูงนะคะ